การจัดการสมัยใหม่
เอ็ม เอส ศูนย์สาม ปื้มมณีรัตน์บุญช่วย การตลาด
เอ็ม เอส ศูนย์สี่ ต้นหลิวกัลยาเสียงยิ้ม การบัญชี เอ็ม เอส ศูนย์ห้า ป๋อมแปมกัญญารัตน์เทนิมิตเทคโนโลยีสารสนเทศและมัลติมีเดีย
เอ็ม เอส ศูนย์หก ฮะไฮปวีณาอุตราศรีภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร แอล ศูนย์หนึ่ง แนทนิชาภาษีโตทอง การจัดการการท่องเที่ยวโรงแรมและอีเวนต์ แอล สอง พิมพาพัฒน์ทองรอดการตลาด
แอล ศูนย์สาม บิวพีรวิทย์ทองมาก การบัญชี แอล ศูนย์สี่ นิว พิมมาดาพันธ์พันทิศสาขาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร
เอ็ม อาร์ ศูนย์หนึ่ง เรื่องปรัชญาชูชีพ การจัดการสมัยใหม่
เอ็ม อาร์ ศูนย์สอง เบสวชิรากรตั้งสนาม การตลาด
เอ็ม อาร์ ศูนย์สาม นนท์เอกรินทร์สิงหภาสการบัญชี
เอ็ม อาร์ ศูนย์สี่ ภูกุบูรพลประเสริฐ เทคโนโลยีสารสนเทศและมัลติมีเดีย
เอ็ม อาร์ ศูนย์ห้า โด่งอิทธิพลตรงจิต ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร
เอ็ม เอส ศูนย์หนึ่ง การ์ตูนดวงกมลจบไตรเพศ เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ เอ็ม เอส ศูนย์สอง ต้นน้ำนภัสสรสุขดีพืชศาสตร์สิ่งทอและการออกแบบ
มุสบาง่อยจันทร์เทคโนโลยีไฟฟ้า เอ็ม เอส ศูนย์สี่หยกวริมาศเมธิสุริการสัตวศาสตร์
แอล ศูนย์หนึ่ง ปานีนิชาดาจิตคงเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ แอล ศูนย์สอง โอดี้พัทรพล จันทร์โสภาพืชศาสตร์สิ่งทอและการออกแบบ
อาร์ ศูนย์หนึ่ง กายณภัทร รัตนเสนเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์
เอ็ม อาร์ ศูนย์สอง แฟ้มภาสกรน้อยพรหมพืชศาสตร์สิ่งทอและการออกแบบ
เอ็ม อาร์ สาม แบงค์ กฤษฎากรพรหมทอง เทคโนโลยีไฟฟ้า
เอ็ม อาร์ ศูนย์สี่ อ๊อฟเทพการดาวสวัสดิ์สัตวศาสตร์
มงกุฎแห่งเกียรติยศ และความภาคภูมิใจ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ มงกุฎที่ถือกำเนิดขึ้นจากแรงบันดาลใจ อันต้องการการผสมผสานความงดงามกับปัญญา มงกุฎที่ถือกำเนิดขึ้นจากแรงบันดาลใจ อันต้องการการผสมผสานความงดงามกับปัญญาไว้อย่างสง่างาม ตรามหาวิทยาลัยประดับอยู่ณใจกลาง เปรียบดังดวงใจแห่งสถาบัน อัญมณีสีชมพูแทนความรักและความอ่อนโยน อัญมณีสีเขียวแทนความเจริญและความยั่งยืน ทุกองค์ประกอบถักทอด้วยความหมายเพื่อสื่อถึงความดีงาม คุณธรรม และเกียรติยศที่คู่ควรแก่ผู้ที่ได้รับตำแหน่งอันทรงเกียรติ นี่คือมงกุฎแห่งปัญญา มงกุฎแห่งราชมงคลสุรินทร์ นะคะที่ ผู้ชนะของเราจะได้สวมใส่นั้นนะคะ ซึ่งเกิดจากการคัดเลือกจากท่านคณะกรรมการ โดยผลการพิจารณาในทุกองค์ประกอบ ซึ่งนำมาแห่งการภาคภูมิใจ ของชาวราชมงคลสุรินทร์ มงกุฎแห่งเกียรติยศ สีแต่ละสีที่ผสมผสานกันอย่างกลมกลืนและออกแบบงานสร้างสรรค์ให้ตัวมงกุฎนั้นมีความเลอค่า สมเกียรติ สมศักดิ์ศรีของผู้ที่ได้ครองตำแหน่ง และนำไปไปคว้าชัยชนะ แห่งมทรอีสานค่ะ นะคะ ซึ่งเรานะคะจะได้จากการคัดเลือกนะคะ โดยเกณฑ์สัดส่วนคะแนนของผู้ที่จะเป็นผู้ครองตำแหน่งและครองมงกุฎแห่งเกียรติยศนี้นะคะ ในรอบแรกนั้นนะคะ จะประกอบไปด้วยเรื่องของความสวยงามค่ะ หน้าตาผิวพรรณรูปร่างสัดส่วน รวมไปจนถึงบุคลิกภาพ กิริยามารยาทและความสวยงามของเครื่องแต่งกายค่ะ ซึ่งจะมีสัดส่วนคะแนนนะคะ อยู่ที่ แปดสิบ คะแนนเลยนะคะ และในรอบสุดท้ายค่ะ จะเป็นรอบแห่งปัญญาหรือการวัดปฏิภาณไหวพริบในการตอบคำถามค่ะ ซึ่งมีสัดส่วนคะแนนอยู่ที่ ยี่สิบ คะแนนนะคะ และยังมีในส่วนของการตัดสินคะแนนจากการโหวตผ่านระบบออนไลน์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ น้องๆปี หกแปด นะคะ หรือว่าท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านที่รับชมอยู่ณขณะนี้สามารถเข้าไปร่วมโหวตผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งจะมีผลต่อการตัดสินให้ผู้เข้าประกวดได้ครองตำแหน่งแห่งมงกุฎอันเป็นเกียรติยศของราชมงคลสุรินทร์ถ้าพร้อมกันแล้วทุกท่านจะได้รับชมมงกุฎแห่งเกียรติยศและความภูมิใจของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ มงกุฎแห่งเกียรติยศและความภาคภูมิใจ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ซึ่งทั้งหกท่านที่ได้อัญเชิญมงกุฎแห่งทรงเกียรตินี้คือผู้ที่ชนะเลิศการประกวดทั้งจากคณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยีและคณะเทคโนโลยีการจัดการค่ะและในปีนี้พวกเขาทั้งหกคนจะส่งมอบมงกุฎแห่งเกียรติยศนี้ให้กับผู้ชนะการประกวดในปีนี้นั่นเองค่ะ จากที่ทุกท่านได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะนั่นคือแรงบันดาลใจของการออกแบบและรังสรรค์มงกุฎได้อย่าง สง่างามนะคะสมเกียรติในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะซึ่งแต่ละสีนะคะนำมาซึ่งความหมายและเป็นเสมือนตัวแทนของวิทยาเขตสุรินทร์ของเราค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสีชมพูค่ะที่สื่อถึงเรื่องของความรักและในส่วนของสีเขียวนะคะจะเป็นตัวแทนของความเจริญค่ะและทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อทั้งสองสีรวมกันนะคะสีแต่ละสีก็เปรียบเสมือนสีของคณะทั้งสอง คณะที่ประกอบรวมกันเป็นราชมงคลสุรินทร์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนสีเขียวที่มาจากคณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ หรือแม้แต่สีชมพูค่ะ สีแห่งความรักและความอ่อนหวาน ซึ่งอยู่ในส่วนของคณะเทคโนโลยีการจัดการค่ะ เมื่อทั้งสองคณะรวมกัน สีเขียวและสีชมพูนะคะ ก็จะเป็นมงกุฎตัวแทนสีและเครื่องประดับแห่งความเป็นเกียรติยศและความภูมิใจของวิทยาเขตสุรินทร์ค่ะ ต้องเรียนแจ้งให้กับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ทราบแบบนี้นะคะว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานของเราประกอบไปด้วยสี่วิทยาเขตค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือวิทยาเขตสุรินทร์ของเรา และในวิทยาเขตสุรินทร์ของเราจะมีทั้งสิ้นสองคณะด้วยกัน คณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยีทุกท่านทราบกันดีค่ะว่าชื่อของเกษตรเป็นตัวแทนของสีเขียวค่ะ สีแห่งความเจริญงอกงาม สีแห่งความยั่งยืน สีแห่งความสุขที่มองเมื่อไหร่ก็รู้สึกสุขใจสบายตา และเป็นสีที่เห็นกันอยู่ทั่วทุกภูมิภาคและทั่วทั้งโลกของเรานั่นเองนะคะ อีกทั้งความยั่งยืนและความงดงามนั้นจะยังขาดกันไม่ได้ นั่นคือสีของความรักและความอ่อนโยน เป็นตัวแทนของสีคณะเทคโนโลยีการจัดการ สีที่เป็นสายพาณิชย์นะคะ ที่มอบความรักและความอ่อนโยนให้กับโลกทั้งใบแห่งนี้ที่ประกอบไปด้วยสีเขียว และนั่นแหละค่ะคือความหมายของวิทยาเขตสุรินทร์ค่ะ ในปีนี้นะคะเรียกว่าเป็นปีแรกนะคะที่เรานำการประกวด Freshie นะคะหรือว่า อาร์ เอ็ม ยู ที ไอ สุรินทร์ Contest นะคะเข้ามาสู่หอประชุมแห่งนี้ค่ะ ถ้ากล่าวถึงบรรยากาศปีที่แล้วนะคะเรามอบความยิ่งใหญ่นะคะเป็นการประกวดอยู่ที่สนามฟุตบอลนะคะของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ค่ะก็ได้รับเกียรติจากคุณแม่น้ำผึ้งนะคะมาทำพิธีเปิดค่ะเรียกว่าเรียกลมฟ้าฝนและพายุนะคะมามอบความสุขแล้วก็ความยิ่งใหญ่อลังการให้กับวิทยาเขตสุรินทร์ของเรามากๆค่ะและในปีนี้ค่ะเราได้มีการปรับแผนนะคะเพื่อให้เห็นนะคะถึงพัฒนาการของการได้รับเกียรตินะคะที่ห้องประชุมแห่งนี้และอีกหลายๆห้องประชุมที่อยู่ในวิทยาเขตสุรินทร์ของเราได้รับเป็นมาตรฐานไมซ์อาเซียนนะคะซึ่งทุกท่านได้อยู่ในห้องประชุมที่อยู่ในระดับมาตรฐานสากลค่ะทั้งนี้ดังนั้นในส่วนของราชการนะคะจะมีเพียงไม่กี่วิทยาเขตหรือว่าในกี่ห้องประชุมในส่วนของราชการที่จะได้รับเลือกให้เป็นมาตรฐานห้องประชุมระดับสากลหรือไมซ์อาเซียนนั่นเองค่ะ และในตอนนี้นะคะทุกท่านคะพร้อมกันแล้วค่ะสำหรับรอบที่สองค่ะจะเป็นรอบของการจับ keyword โดยจะมี keyword ด้วยกันทั้งสิ้นเจ็ดข้อนะคะเราจะเริ่มจับทีละประเภทค่ะซึ่งผู้เข้าแข่งขันนะคะจะจับ keyword เสร็จแล้วจะใส่เข้าไปในกล่องจับ keyword เช่นเดิมค่ะโดยแต่ละคนหรือว่าผู้เข้าประกวดผู้เข้าแข่งขันทุกคนจะไม่ทราบเพียงแต่ในเจ็ดข้อนั้นอาจจะเวียนกันไป โดยอาจจะมีซ้ำกันในบางกรณีหรือผู้เข้าแข่งขันอาจจะจับซ้ำซ้อนกันได้แต่เป็นการวัดเชิงไหวพริบปฏิภาณเพื่อให้ท่านคณะกรรมการได้คัดเลือกผู้ที่ มีไหวพริบและการแก้ปัญหารวมทั้งสติปัญญา นำไปสู่เกียรติยศแห่งราชมงคลสุรินทร์ค่ะ ที่ได้นะคะ เรียนที่ราชมงคลมีแต่ความสุขค่ะ
ค่ะ เรียนที่ราชมงคลนะคะ มีแต่ความสุข เรียนดีมีขอไปค่ะ ความสุขแห่งการเรียนรู้ คือการเรียนที่ราชมงคล ขอบคุณค่ะ
เรียกว่ามาแบบกระชับเลยนะคะลำดับต่อไปค่ะ เอฟ เอส ศูนย์สี่ ค่ะ ต้นหลิวกัล Keyword นะคะ การเรียนที่ราชมงคลช่วยสร้างโอกาสค่ะ
ที่ราชมงคลให้โอกาสทั้งประสบการณ์ การกล้าแสดงออกค่ะ การที่หนูไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้คือเป็นโอกาสที่ดีแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ็ม เอส ห้า นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ลำดับต่อไปค่ะจะเป็น เอ็ม เอส ศูนย์หก ค่ะฮะอายปนวีนา อุตราศรีค่ะ Keyword ที่ได้นะคะนั่นก็คือ การศึกษาเปลี่ยนชีวิตที่ราชมงคลค่ะ
ค่ะ การศึกษาที่ราชมงคลช่วยหล่อหลอมให้นักศึกษา มีความรู้และมีประสบการณ์ดีๆ และยังสร้างคุณค่าให้กับสังคมได้อย่างภาคภูมิใจ I believe that education changes life and R M U T I shapes our future. Keep learning, keep shining. Thank you.
สุดยอดเลยนะคะ และค่ะ keyword นะคะของคณะเทคโนโลยีการจัดการจบไปแล้วนะคะลำดับต่อไปจะเป็น Miss อาร์ เอ็ม ยู ที ไอ สุรินทร์ Lady Boy ของคณะเทคโนโลยีการจัดการ เริ่มกันด้วย แอล ศูนย์หนึ่ง แนทนิชาพัฒน์สิงโตทองค่ะ นะคะนั่นก็คือการเรียนที่ราชมงคลช่วยสร้างโอกาสค่ะ
ค่ะ สิ่งแรกนะคะ การที่หนูก้าวเข้ามาเรียนราชมงคลแห่งนี้ การที่ได้พบปะกับครูอาจารย์ที่มีแต่ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความเมตตา รักสามัคคีจากเพื่อนพ้อง ที่นี่ไม่ได้เพียงไม่ได้เป็นเพียงแค่ศูนย์เรียนรู้ แต่ยังสามารถทำให้เราพัฒนาศักยภาพ และเมื่อเราเข้าใจและร่วมกันอยู่อย่างมีความสุข เราจะสามารถพัฒนาเทคโนโลยีและมหาวิทยาลัยของเราได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะลำดับต่อไปนะคะ แอล ศูนย์ สี่ New คือ นิยามคำว่าราชมงคลค่ะ
คำว่าราชมงคลหมายถึงสิริมงคลอันยิ่งใหญ่ที่เกี่ยวเนื่องกับพระมหากษัตริย์ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ได้พระราชทานนามราชมงคลให้แก่นักศึกษาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการศึกษาและพัฒนาความรู้สำหรับดิฉันแล้ว ราชมงคลไม่ใช่เพียงแค่สถานศึกษา แต่ยังเป็นเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและประสบการณ์ และดิฉันจะนำความรู้ที่ได้จากที่นี่ไปพัฒนาสังคมต่อไปค่ะ
ครบแล้วนะคะสำหรับ Miss อาร์ เอ็ม ยู ที ไอ สุรินทร์ Lady Boy ของคณะเทคโนโลยีการจัดการค่ะลำดับต่อไปทุกท่านจะได้จับ speed กับ มิสเตอร์ อาร์ เอ็ม ยู ที ไอ